Lady, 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 little little lady ช่วยหันมามองฉันที เพียงเห็นก็ละลายแค่คิดก็ใจวุ่นวาย แล้วฉันจะทำอย่างไร ไม่ได้จะชู้อย่ามองอย่างนั้น ก็จะสวยจนใจฉันสั่น จะไม่ฉันเอาใจไม่ไหวจริงๆ เธอน่ารักเกินไปรู้หรือเปล่า Little lady lady ooh little lady lady yeah เธอแค่เดินผ่านโลกก็ละลายฉันคงเป็นสุขหากมีเธอร่วมทางเพียงแค่ได้จูงมือไปด้วยกัน Yahoo! มองแต่เธอแต่เธอจะมองแค่เพียงเธอ เพียงสบตาก็ทำให้ฉันว้าวุ่นใจ ทุกเวลาที่มีเธออยู่มันช่างเป็นสุขใจ Little lady lady ooh little lady lady yeah เธอแค่เดินผ่านโลกก็ละลายฉันคงเป็นสุขหากมีเธอร่วมทางเพียงแค่ได้จูงมือไปด้วยกัน Oh yeah, little lady, lady, ooh, little lady, yeah, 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 yeah. เธอแค่เดินผ่านโลกก็ละลายฉันคงเป็นสุขหากมีเธอร่วมทางเพียงแค่ได้จูงมือหากเพียงแค่ได้จูงมือหากเพียงแค่ได้จูงมือไปด้วยกัน Oh, oh yeah. Woohoo!
โอ้โห
โอ้โห
ยังรอเลยเดียว
บูแมนชั่นนั่นเองครับอ่ะแนะนำหน่อยดีกว่าว่าสมาชิกคือใครบ้างนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมแบงค์นะฮะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องนำครับผม
ครับ
ผม
ส่วนผมครับพีครับเล่นเบสครับ
แม่
ครับผมไอเล่นทรัมเป็ตแล้วก็คีย์บอร์ดครับ
นี่
ครับผมโปเล่นกลองครับผม
โอ้โหนี่คือวงดนตรีน้องใหม่สดเอี่ยมอ่องเลยเดียวภายใต้สังกัดค่าย
อืม ครับ
GMMA นั่นเองครับ
ถูกต้องนะครับผม วงนี้ได้มีเอ่อได้ข่าวว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะฮะขึ้นเล่นเวทีใหญ่ ๆ มาแล้วนะครับผมได้ไปขึ้นเล่นร้องเพลงอะไรที่ไหนบ้างครับ
เอ่อก็มีอย่างเช่นฮะมี Fat Festival Big Mountain ครับผมแล้วก็งานอินดี้ต่างๆแล้วก็งานคลื่นวิทยุครับคือก็ก็ลุยมาพอสมควรครับผม
อืม
โอ้นี่ไม่ธรรมดานะแล้วก็ฝีมือฝีมือนี่ใช้ได้เลยเดียวแล้วก็ชุดเขามีสไตล์ด้วยนะ
เออ อืม
โอ้เห็นแล้วอยากสั่งข้าวเลยเดียว
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะทำไมฮะ
กัปตัน
จริงๆครับคืออย่างนี้ฮะเอ่อเราใส่ตัวแต่งตัวอย่างนี้นะฮะประชดหน้าร้อนครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ล้อเล่นนะฮะคือจริงๆมันเป็นคอนเซปต์วงว่าเราอยากจะให้ดูเอ่อดูเนียบนิดนึงดูเป็นลูกคุณหนูนิดนึงฮะเป็นคนร่ำคนรวยนิดนึงฮะก็รู้สึกว่าเออน่าจะเหมาะกับพวกเราดีฮะ
อืม
มันเข้ากับสไตล์เพลงที่ Boo Mansion เล่นด้วยนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปหน่อยว่าชื่อวงเป็น
ครับผม
Boo Mansion เนี่ยได้ยังไงครับชื่อนี้ที่มาที่ไปคืออะไรฮะ
ครับก็จุดเริ่มต้นนะฮะเรานำคำสองคำมารวมกันครับได้แก่คำว่าบูและแมนชั่นนะครับซึ่งเป็นคำสองคำที่แต่ละวงไม่แต่คนเนี่ยชอบกัน
ชอบเฉยชอบเฉย
ครับก็คือด้วยความเห็นใจครับก็เลยนำสองคำคำสองคำนี้มารวมกันเป็น Boo Mansion ครับซึ่งวันหนึ่งครับ
อืม
เราครับนำชื่อนี้ครับไป search ใน Google ดูเอ๊ะอยากรู้ว่าเอ๊ะชื่อเราเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างบอ search เท่านั้นแหละครับมาริโอมาเต็มเลยฮะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นความรู้อย่างหนึ่งครับ
มันเกี่ยวอะไรกับมาริโอ
คือเคยเล่นเกมมาริโอไหมครับ
เคยเล่นตืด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 
มาริโอครับ ถูกต้องครับ
เก็บเห็ด
เวลาครับเวลาจะจบด่านมาริโอจะต้องรูดเสาธงก่อน
อ่า
อืม
หลังจากรูด
วิ่ง speed speed ไปโดด
ใช่ฮะกดวิ่งเร็วๆปุ๊บ
อ่า อ่า
นะครับผม
ซอย
ใช่ หลังจากนั้นครับพอรูดเสาธงเสร็จเข้าในปราสาทครับปราสาทนั้นแหละครับเรียกว่าปราสาทบูแมนชั่น
บูแมนชั่น
อ๋อ
โอ้ เฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
ปราสาทหลังหลังจากเสาธง
ปราสาทนั่นน่ะที่มีเจ้าหญิงอยู่ในปราสาทเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อใช่อีกเว้ยเฮ้ย
ใช่ใช่ฮะใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
มีมีครับลงมาให้เจอเจ้าหญิงอีกทีหนึ่งฮะ
เออ อ่านะฮะนี่คือที่มาของชื่อวงนั่นเองครับและทีนี้ถ้าพูดถึงสไตล์ดนตรี
อืม ครับ
ของวง Boo Mansion ก็จะมีกลิ่นแบบ
จะเป็น
Little มีเบิ้ล snare มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงเนี่ยใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสไตล์อารมณ์ประมาณไหน
จริงๆแล้วเอ่อเพลงอย่าง Little Lady ซิงเกิลแรกนะฮะก็คือเอ่อจะมีความเป็นป๊อปครับแต่ว่ามันจะมีความเป็นวินเทจเรโทรผสมอยู่ในกลิ่นอยู่นะครับแล้วก็จังหวะจะดูสวิงโยกๆตามใช่สนุกสนานก็คือฟังแล้วต้องเอ่ออยากเอ่อขยับตาม
ครับ อืม สนุกสนานน่ะ อ่าแล้วเนื้อหาพูดถึงอะไรครับ Little Lady
เออเนื้อหาจริงๆจะพูดถึงใช่ไม่ใช่ฮะ
ผู้หญิงตัวเล็ก นี่คำแปลนี่คำแปลนี่คำแปล
จริงๆแปลว่าสาวน้อยฮะสาวน้อยก็มาจาก
ครับ
แต่ สาวน้อย
ครับก็คือเอ่อมาจากการที่เราไปเห็นผู้หญิงนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อสาวๆน้อยที่เดินไปผ่านมานะฮะเวลาเราไปเจอที่ไหนก็รู้สึกว่าเออเด็กสมัยนี้โตเร็วเนาะก็เลยรู้สึกว่าเราถ้าเราเอาเอ่อมุมมุมหนึ่งของผู้ชายที่มองผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบเนี้ยฮะเอามาเขียนเป็นเพลงมันน่าจะสดใสซาบซ่าเลยก็เลยมาเป็นเพลง Little Lady ครับผมใช่ฮะ
ดูแบบว่า in love ปิ๊งปัง puppy love อารมณ์ประมาณนี้กันเลยทีเดียว
เลย
ครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็วงนี้เขามีคนดูแลไม่ธรรมดานะ
ครับ
เขาคือพี่โตนโซฟาด้วยใช่ไหมฮะมาช่วยดูแลไปเจอเจอกันได้ยังไงครับ
ครับก็สำหรับพี่โตนก็เหมือนว่าพี่โตนเป็นที่ปรึกษา ค่ายของเรา GMMA อยู่แล้วครับแล้วก็พอดีเราก็ทำ demo มาเรื่อยๆแหละแล้วก็ได้โอกาสให้พี่โตนได้ฟังครับ
ครับ
ครับพี่โตนฟังก็เขาเขาก็แบบสนใจชอบก็เลยตกลงมา produce จริงๆเราก็เหมือนว่าเก่งกันนะเพราะว่าพี่โตนเขาไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่เขาก็ produce ทั้งพี่ลุลาพี่พิจิกาไงครับก็
เยอะแยะมากมาย
ดีใจได้ที่ได้ร่วมงานกับพี่โตนครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านครับที่งัดจุดเด่นของศิลปินออกมาเก่งมากๆเลย
ใช่
พี่โตนนั่นเองครับแล้วถ้าพูดถึงความเป็น Boo Mansion นี่ทรงเพลงจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ต่อต่อไปเลยไหมฮะ
พวกทรงเพลงจะเอ่อมันในซิงเกิลแรกของเราครับมันจะเป็นแค่เอ่อเป็นป๊อปแล้วเราใส่วินเทจเข้าไปแต่ว่าในซิงเกิลถัดไปเนี่ยครับเราจะมีเหมือนว่าเหมือนลูกเล่นที่เป็นป๊อปในแบบของพวกเราเป็นป๊อปในแบบ Boo Mansion อยู่ครับก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่าซิงเกิลสอง สามเนี่ยจะเป็นป๊อปในแบบ Boo Mansion เนี่ยเป็นยังไงติดตามดู
ต้องติดตามฮะ
เป็นอารมณ์วาไรตี้ประมาณนี้อาจจะมีนู่นนี่มาผสมผสมแต่ว่ามีกลิ่นวินเทจอารมณ์ประมาณนี้
แล้วแต่เพลงโอเค เอ็ม วี แล้วครับถ่ายทำกันไปหรือยังครับ
ตอนนี้ เอ็ม วี นะครับมี plan ถ่ายทำน่าจะช่วงหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์
ก็น่าจะได้ชมกันจริงๆช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมครับ
พฤษภาตอนนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของเรื่องของเพลงทำงาน
กำลังหาสาวน้อยอยู่
โอ้น่าจะเต็ม เอ็ม วี เลยเนาะ
หวังว่าครับ
เดี๋ยวโตไปช่วยจัดไฟ สูตรเราซีกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบเห็นนะเอากระดาษชูยัดจมูกใช่ไหม
ช่วงสองเกิร์
โอเค
มานั่งดูด้วยกันปะล่ะอยากจริงๆดอกสุดท้ายไม่ไหวจริงว่ะเฮีย แต่ว่าตรงนี้ครับอยากให้ทาง Boo Mansion เนี่ยฝากกันหน่อยละกันนะฮะว่าเพลงน้องเพลงไอเพลง Little Lady ใครชื่นชอบอยากจะดาวน์โหลดยังไงรวมทั้งติดตามความเคลื่อนไหวเพราะว่า Boo Mansion ก็มีการไปโชว์นู่นนี่นู่นนี่ตลอดจะไปเชียร์จะไปอะไรยังไงเนี่ยได้ยังไงบอกได้เลยครับ
ครับสำหรับพวกเรา Boo Mansion ครับอันนี้เป็นซิงเกิลแรกของเราชื่อว่า Little Lady ครับจากพวกเราเองแล้วก็ทีนี้ก็เป็นอยากให้ทุกคนแบบว่า เปิดใจรับฟังเพราะเราเป็นวงใหม่ด้วยเป็นซิงเกิลแรกครับแล้วก็สำหรับ ท่านที่อยากอยากดาวน์โหลดนะครับก็มีช่องทางการโหลดก็คือดอกจันหนึ่งสองสามห้าเก้าห้าเก้าหรือว่าทาง iTunes ครับก็ search ได้เลย Boo Mansion Little Lady
แล้วตอนนี้ยังมีแฟนเพจมีแฟนเพจครับก็
มา
อยากให้ติดตามกันหรือว่าทำอะไรเราไร้สาระแค่ไหนโพสอะไรกันอยู่ก็เข้าติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บู แมนชั่น นะครับ อ่าย้ำนะครับว่าเป็น B O O นะครับ คนสามารถชอบสะกดผิดเป็น Blue Mansion อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นบูเหมือนผีหลอกเหมือนผีหลอก
อ๋อไม่ใช่สีฟ้าใช่
B O O บู
ใช่ครับผม
เออ
นอกจากนี้ครับยังมีนี่อีกครับ มีแฟนเพจของทางค่ายเราด้วย
ครับ
ก็เอ่อเข้าไปที่ facebook dot com slash gmma page นะครับ จะเจอศิลปินมากมายหลายหน้า มีพวกพี่ว่านธนกิจพี่ออฟอยู่ด้วยแล้วก็ติดตามกันได้ครับ
อืม
ครับผมนะอ่ะก็ชื่นชอบเพลงนี้ขอกันมาได้เยอะๆครับทางรายการ
ครับ
Live at G ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณหนุ่มๆ Boo Mansion มากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะฮะ
ขอบคุณมากครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่แล้วกันนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี